พึงพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่พิจารณาตามธรรมะที่อธิบายไปโดยลำดับให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตนอย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟังแล้้ๆไปเลยไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะจากการฟัง mm hmm. เพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิดเกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตแล้วเราก็จึงได้มาฝึก้นตนของตอนด้วยการศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัยเมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติให้เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่วอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาต่ม้มแ่เกิดมาอะไรเกิดมาแล้วก็มาเรียนเอาไม่เมื่อผ่านการศึกษาความรู้ในทางโลกแล้วในฐานะเราเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนา ธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องบวชอืมือนทักถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้น,นดังนั้นแหละเมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเรา,เร,าเรียนมาแล้วบางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามนเณรเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อนเยางนี้นะ่เมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่นเหมือนอย่างในตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นเนระียกว่าพวกสักการยราช วันนี้ตามประวัติของพระอนุรุทธ,ธะพระอุทธะนี่ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ว่าท้ามหานามนสองพี่น้องมาปรึกษาหาหรือกันบัดน,นี้เอ๊นี่ตระกูลอื่นๆนะเขายังออกบวชกันตามเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญ,ญาติ ผู้ใหญ่ของพวกเราอะวันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยเรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยว่างั้นเราสองพี่น้องเนี่ยอา้าวใครจะไปบวชน้องจะไปบวชหรือว่าหรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกันเอ๊ะ อรุทธะนี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้สุขุมมาราชาัดไม่เคยกากกรรมลำบากอะไรเลยอย่างนี้แล้วจะไปบวชคงไม่ได้หรอกรผู้พี่ชายก็ว่าเออถ้าถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวชแต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกับ,ก,บการทำนาทำสวนนะเพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนาสมัยนะั้นถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้าก็ทำนากันเป็นพื้นเลยดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสียดังพี่จะเล่าให้ฟังการทำนานี่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็หว่าน เมื่อก้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไว้ปักดำอะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟังจนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวดขนเข้าขึ้นยุ่งขึ้นช้างพออนุท t ได้ฟังอย่างนั้นท้อใจวันนี้โอ้แหมการทำนาทำสวนนี่มันยากลำบากเหลือเกินเนี่ยน้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอก น้องแกหนีไปบวชขอให้พี่ทำนาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะเออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือนพระอนุรุทธะก็ไปกราบลามารดาบบนี้มารดารักหลายรักลูกไม่อยากให้บวชเลย อนุทาก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนมารดาก็หาอุบายพูดถ้าว่าแกจะบวชจริงๆนะก็ให้ไปชักชวนเอา,เอาพัทธิยะผู้เป็นสหายของลูกนั่นนะไปบวชด,ด้วยกันหวังนั้น,นแม่จึงจะยินยอมให้ไปบวชตอนนี้อนุธาก็เลยไปหาเพื่อนนะ เพื่อนไปชี้แจงเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเราเนี่ยมันเนื่องอยู่กับเพื่อนเนอววางั้นพาอมารดาของเรามีพันธะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนจงออกบวชด,ด้วยกันกับเราเถิดพัทธิยะมมกุมารก็ไม่ขัดวันนี้เอ้าบวชก็บวชนนเนี่ย,ก,นนยก็เลยไปบวชด,ด้วยกันสองสาหาย พัทยาเนี่ยเป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองนะอยู่แต่ว่าเมื่อเพื่อนสักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่เพื่อนก็สละราชาสมบัติไปบวชได้เลยอย่างนี้แหละพอบวชเข้ามาแล้วเรียนกรรมาฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยัง้งไม่ท้อไม่ถอย ในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหัตตะผลทั้งสองพระองค์ท่านส่วนพระพัทยะนั้นเปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุกหนอสุกหนอว่างั้นพระทั้งหลายไม่รู้ก็ไปวิจารณ์กันว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้เพื่อน บนอมต่วาสุกหนอสุกหนอนี่เข้าใจว่าจะนึกถึงน่าจะสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจนลยถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบพระศาสดาจึงได้ให้เรียกพระพัติยะมาองค์ก็กรทรงรับสั่งถามการที่เป่งอุทานมตะวัสุุหนอสุขหนอันอนอ้น,น ด้วยเหตุผลกลใดพระพัธทธิยาก็กราบทูลพระองค์ว่าที่ข้าพระองค์เปล่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกห,หนอนี่ไม่ใช่ปารบราชสมบัติพระสถานอะไรอย่อยางนั้นคือว่าตั้งแต่ข้าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์สเสวยราชสมบัติอยู่นั้นสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นทั้งที่มีทหารตำรวจอะไร แวดล้อมอยู่ราะนั้นนะมันก็ยังไม่ไว้ที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดมีขึ้นว่างั้นหาความสบายใจไม่ค่อยได้วันนี้เมื่อข้าพระองค์บวชเข้ามาแล้วอนี่มาเจริญสมถาวิปัสนาเข้าไปจะได้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้วหายกลัวเลยว่างั้น ความกลัวทั้งหลายละหายไปหมดจิตใจวิเวกวางเวงไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมดอยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาภายัยอยู่ในถ้ำในเหวที่ไหนก็ตามดังนั้นข้าพระองค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอดังนี้ พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุขของท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุขเจือดูด้วยอามิตรเจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลยมันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจริงๆมันแตกต่างจากความสุขของผู้ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้ อันนั้นมันสุกเจืออยู่ด้วยอามิตรอามิตรในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั่นแหละเมื่อผู้ใดสแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันนั้นได้มามากหมายกายกองสนุกใช่สนุกใจอย่างเนี้ถือว่าตนเป็นสุขสบายดี อ่นเป็นเงินสุขอันนั้นเลยว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยทองข้าของทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองข้าของนั้นหมดลงความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกันอันนี้แหละที่ว่าความสุขที่เจืออยู่ด้วยอามิตรคือวัตถุสิ่งของนั้นไม่จีรังยั่งยืนให้พึ่งพิจารณากันให้ดีอ่ามันนี้ท่านผู้ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสามไม่มีสิ่งใดที่มาพเน่าพนอจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบายเรียกว่าเมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วจิตนี้ไม่มีกังวลอะไรไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลยเป็นสุขสม่ำเสมอเสมอไปเลยถึงแม้ว่า จะขาดแคลนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอกอย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนจะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลยท่านอาศัยความสงบนั้นเป็นเครื่องอยู่เลยเพียเดียวใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้น นับว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วอันนี้นายเพิ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะพระศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทปฏิบัติไปแล้วละกิเลสไปพร้อมเลยพยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบาง ไปเรื่อยๆความหมายนะ่ะก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสามประการนะของคือหัดได้แก่ทานศีลภาวนานะเมื่อคือหัดปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาวางลงมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้นะักบวชก็ทรงสอนให้เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าน้าปวดไม่มีวัตถุเข้าของอะไรจะมาให้ทานได้ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ไม่ล่วงสิขาบทวินัยน้อยใหญ่ต่างๆเช่นนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้นั่นแเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตนนั่นีนีง,งเมื่อสํารวมใจเมื่อสำรวมกายวาจาด้วยดี มีสินบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่ายแม่ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลยการที่จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาปตัวเองสร้างบาปขึ้นมาแล้วบาปนั้นนึงก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้นจะว่าเป็นมารก็ถูก มันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของมันไปได้เลยอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านจึงไม่ย่อท่อต่ออำนาจของกิเลสนั้นเมื่อกิเลสช,ชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ทำความเพียรโดยโน้มเอาพระธรรมคำสอน อันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั่นๆแหละมาเจริญนี่เช่นอย่ญญาว่ามันคิดโลภเล่งเพ่งเรยงอยากได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะ,ะก็ามานึกถึงสันตุติธรรมพระศาสดาทรงตรัสด้วยว่าสันตุถีประมังท่านังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่เอาทา พอพุทธภาเิข้อนี้มาวิจารณ์ดูมันหมายความว่ายังไงความยินดีตามมีตามได้นั่นเมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้ mm hmm. ตนแสวงหาเข้าของเงินทองมาได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากกวดีน้อยกวดีก็ยินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่น อันนั้นก็เป็นบุญของเขาเราบุญน้อยเราก็มีตามน้อยอถ้าหาว่าตนต้องการให้มีมากตนก็ทําบุญให้มากทาความดีให้มากเข้าไปอย่าไปแย่งเอาสมบัติผู้อื่นมันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์เอมีวายสอนใจของตนเข้าไปอย่างนี้มันก็สามารถปฏิบัติอยู่ในสัรตุถีธรรมนั้นได้เลยความโลภก,ก็ครอบงำจิตใจไม่ได้เอออย่างนี้แหละ ถ้าบุคคลมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไปพิจารณาดูตัวเองและวิจาณาดูคนอื่นสัตว์อื่นให้เห็นลงไปว,ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งที่เป็นบัณฑิตทั้งที่เป็นคนพานทั้งที่เกิดในตระกูลสูงและเกิดในตระกูลต่ำอันโมนี้ไม่เป็นของแปลกเมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่า ทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไปร่างกายก็ทุดโทรมไปเหมือนกันจะจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีจะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามาหากษัตริย์ก็ไม่มอีอำนาจอะไรที่จะมาปิดป้องมาให้ร่างกายนี้ชำระทสุดโทรมได้ไม่มีเลยเนี่ยทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียงมีเหมือนกันหมด เมื่ออยู่นานไปร่างกายก็ทุดโทรมไปโรคภัยก็เบียดเบียนไปคนสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันลงไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งตั้งแต่ตัวเองเนี่ยออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้วก็จึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเราควรจะเห็นใจซึ่งกันและกัน ควรจะสงสารกันถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้หาว่าใจมันน้อมลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้วไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใครไม่ดำรีตรีตองอย่างว่านี้นะ มันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี่นะเดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเราเราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสียเกียรติความเป็นมนุษย์ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุใดทะเลาะวิวาดกันไปผูกกรรมผูกเวรกันไป กรรมเวรนก็น่วงเหนียวไปในวัฏตานี่นะไปเจอกันที่ไหนก็ดเป็นอันสังหารกันในที่นั้นทำทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไปพอพี่นาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวียนเบื่อต่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครละใครจะมายั่วยวนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราอาโหสิกรรมให้หมดเลย นี่ถ้าว่ามาดำริตรีตองในใจได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็รักษาศินได้เลยบน่นี้เนี่ยก็มีศินบริสุทธิ์ความโกรธความพยาบาททั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากกิจใจได้นี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะมันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสตัณหาน้อยเบาบางลงไปแต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะต้องมีอบัยแยบคายในใจอย่างอย่างที่แนะนำมานี่แหละ กิเลสมันถึงจะเบาบางลงได้คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อนเมื่อคุณธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่จิตมาส่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะแน่แน่เมื่อจิตมาส่งเสริมเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ไปอย่างนี้ ไอ้กิเลสคือความโกรธของพยาบาทมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันเพราะว่ากิเลสก็ดีบุญกุศลคุณธรรมความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจากจิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิดอย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้วนี่ขอให้พากันเข้าใจดังนั้นเราจะไปส่งเสริมมันความโกรธความเกลียดกันความพยาบาทกันมูนี้นะ มันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้นก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปอย่างนี้จิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมันมันก็งดเลยไม่ส่งเสริมความโกรธแล้วแบบนี้นะอะมาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไปอเช่นนี้แล้วก็ทําให้กิเลสเหล่านี้แหะน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เองสุดท้ายก็มาภาวนา ผู้ที่มาภาวนาเข้าไปมันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจาก,กจ,จิตใจไอความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอกคือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่นไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตยุ่อย่างนั้นน่ะไม่ยอมทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้ คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะเพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอะมีแต่ส่งใจคิดสร้างออกไปข้างนอกน,นู่นนี่ลักษณะห่งความหลงนะให้พากันเข้าใจทีนี้วิธีระงับความหลงเหล่านี้ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปดังที่เคยแนะนำมาเล่าๆลเล่าเล่ามานั่นแหละ เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท้อไม่ถอยเข้าไปไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดซ่านออกไปเหมือนแต่เดิมแล้วเออจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิดส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ค่อยสงบลงไปทีละน้อยเดียน้อยไปแหละจิตนี่นะคือว่าจิตนี้มันมันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะอ,อื มันไม่ลงสู่ที่เดิมของมันในเมื่อมันยึดอารมณ์ันใดไว้เี่จิตนี้มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆอลองสังเกตดูทีนี้พอเรากําหนดละอารมณ์นั้นได้แล้วเมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะจมลงไปเลยแบบนี้นะจมลงไปหาที่เดิมของมันที่เดิมของมันคือมันที่สงบอืที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะ เมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้ว,ลวมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันน,ะนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิแปลว่าตั้งกิจไว้ชอบคือตั้งกิจไว้ในความสงบในความสว่างเบิกบานนี่นะพระศาสดาทรงจัดว่านี่แหละคือตั้งกิจไว้ชอบไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไปจเจริญเข้าไปการทำใจสงบเนี่ยนวัาสำคัญมันเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ได้แก่อริยสัจจะทำทั้งสี่นั่นได้ จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกขนจิตใจนี่ให้เพื่อใจให้มันสงบลงแล้วก็เพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่นี้นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะจุดมุ่งหมายของการเจริญธรรมะวิปัสสนานะ่มันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลย อย่าไปนึกว่าเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมาเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาละหรือถ้าเป็นครืองหัดก็เหมือนกันนะอืมเราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพื่อให้บุญกุศลเป็นที่พึ่งของตนไปเบื้องหน้าเท่านั้นนะเราคงไม่มีหวังจะได้มรด้ผลอะไรแล้วคนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว,ว่าพูดอย่างนี้นะ คล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไว้นั่นแหละพอเจ็บไข้ได้ป่วยลงเราเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินอ่ะไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันแล้วอืออย่างนี้ห่ะที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นเลยถึงอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มักได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้นะ่ะ พอคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ไม่ดูดดื่มในข้อวัดปฏิบัติเลยใจเสยช้าไปเลยอย่างนี้นะนั่นล่ะมันก็เรียกว่าตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้บำเพ็ญคุณธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตนเราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มรด้ผลตนจะไม่สามารถลากกิเลสได้เลยอย่างนี้นะมันไม่ถูกเราต้องทำลงไปก่อนไหม เมื่อเราทำลงไปแล้วคุณธรรมอันดีงามบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันนรู้เองแล้วะเนี่ยมันนรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไว้จาก,กจิตใจมันรู้ด้วยตนเองมาเลยแบนี้เอนเป็นอย่างนั้นใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทำคนนั้นรู้เองนะเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำกันให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองให้ได้ ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้